ถ่ายอยู่เนาะ
ถ่าย ผมเก็บไว้เบิดเลยนี่ เอา แต่ปีใหม่ผมก็เก็บไว้ละ ถามอาวเพียนนี่ โอกาสให้ซีสิงห์เพิ่นว่า
เป็นหยังมาอย่าลืมเลย มาคิดฮอดกันได้ ได้เห็นลูกก็ดีใจเด้
กับคลิปหนึ่งเอา ระบาย เอาระบายว่าตะกี้ยากก็หมู่อย่างนั้นที่ด้วยมือกินปลาน่ะ ดี ก็ถ่ายไว้ เก็บไว้ เอาเพียนแล้วก็ถ่ายตอนย่างมานี่นี่ก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ เอา สวัสดีครับ
เอา
เอาเบิดถ่ายมาอายนะ
หันมาอีกแล้วจังเปิดหน้าก่อนนี่ว่า
สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมลูกหลานนะครับ กลับมานี่นะครับ ผมมายามครับ อาวนะครับ ผม นะครับ นี่อาวพจน์นะครับ ผม อันนี้อาวพลครับ อาวเพียรครับ ครับผม
เปิดหน้า
มายามกันครับ มากินข้าวกินแลงนำกันนี่แหละครับ ผม มายามอาว เอาพวกปีมาฝากนำครับ แล้วแต่คนสิปันกัน รู้สึกว่าสิปันบ่ลงโต
บ่ได้ปันยากดอก ไผเอาไว้ก็เอาไว้นะ บ่ได้ห่วง บ่ได้หวงปานนั้น
โอ้ย เว้าเล่นก็ได้
เอา
ถือโลดมาเพิ่นก็ได้
บ่ได้
ครับผม
บ่ ทางนี้
บรรยากาศทุ่งนาครับ
ทางนี้
อาวพลนะครับผม
ทางนี้ก็บ่แม่นคนยากนะ ทางนี้ก็ได้
นี่ก็ทุ่งนาเรานะครับ อาวพลครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ด
ถ่ายเบิดเห็นคัก จังจะสลับกลับมา
ถ่ายเก็บ
นอกทุ่ง ทุ่งนางาม
กาศนะครับ ทุ่งนาของอาวพลนะครับเนาะ บ้านเหล่าฝายนะครับ ผมมายามเพิ่นครับนะครับ นานๆเทื่อครับมื้อนี้ อาวก็พร้อมหน้าพร้อมตาครับ
ไปแล้ว
อาวพจน์เราก็มาตัด มาเกี่ยวหญ้าครับ ให้งัวนะครับ นะครับ เพิ่นว่า
ออกกำลังกาย
อาวพลก็ไปหาเห็ดมาว่าหั่น ว่าสิไปได้เห็ดก็บ่ได้ซ้ำนะ มาเห็ดมันเอาว่าซั่น
เลยอดบ่ได้กินซ้ำ
จักรยานกับขาล่ะ
อาวเพียรแล้วก็ โอ้ ครับ สุขภาพยังแข็งแรงครับ เหมือนเดิมครับ ดูแลสุขภาพดีครับ คนชิวๆครับ ฟังเพลงสบายๆเนาะ ก็มายามบ้านเหล่าฝายเด้อลูกหลานครับผม ครับ ถ้ามีโอกาสครับ มายาม
ผู้ไทยเป็นไง หันไปใส่ผู้ไทยแน่
เออ
ปรับกล้องบ่ทันได้
อวยนะเว้ย
เออ ส่ำนี้ละ
เดี๋ยวเจอกันครับ EP หน้าครับ สวัสดีครับ